หาไว้อย่างนี้แหละเดี๋ยวมันจะขึ้น
สตาร์ทหรือยัง
สตาร์ทแล้วสตาร์ทอะไรวะ
ยังไม่รู้สตาร์ทหรือยัง
นี่ไงนาทีวิ่งแล้ว
อืมไป
ถึงแล้ว ถ่ายแค่ไม่เดี๋ยวก็จะไปต่อเอา
อ่าตอนนี้ ตอนนี้กำลังจะไปเอามะยมนะครับ ปีนขึ้นไปแล้ว ปีนขึ้นไปแล้ว ตอนนี้เอาถุงออกมาแล้ว ลมแรงมากเอาไป เออ เอาจะเอาไปทำส้มตำนะครับ เพราะว่า เออ เพราะว่าต้องเก็บ ถ้าไม่เก็บเดี๋ยวมัน หล่นหมด นะครับ อ้าว เอา เอาเลย
เยอะมากเลย
เออ เอา เยอะมาก ลูกมะยมดกมาก เออ ไออีกอาทิตย์หนึ่งก็จะหมดเลยนะครับ หล่นหมด ไม่ได้ หล่นหมด เออ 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 สุกหมดแล้วไอ้จอร์ดเอ้ย
ฮะ
มันสุกหมดแล้ว
หมดแล้วไง
เออ สุกหมดแล้ว ไม่ได้กินหรอก
จะเป็นใหญ่
อีกอาทิตย์หนึ่งไม่ได้กินหรอก เองเดิน นั่นข้างหน้าพอดีเลยแหละจอร์ดข้างหน้า กิ่งกิ่งกิ่งข้างหน้าน่ะ
เนี่ย ฮะ
กิ่งโน้นน่ะนู่นนู่นนู่น
เนี่ย
เออ โน้นพอดีเลย เออ ตรงนั้นแหละเออ พอดีเลย นั้นพอดีเลย เออ พอดีเลย เออ
เอาให้หมดต้นเลย
เออ เอาหมดต้นเลย เออ แล้วไอ้ฝั่งขวามือเองอ่ะ เออ นั่นแหละ เออ เออ เอา เอาไปให้หลานยาดองนะครับ ยาดองก็สั่งมา เออ เอาเลย
ครั้งแรกเลยยาดองไง
เออ ข้างหน้าอีก พอดีเลยจอดข้างหน้านั่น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 เออ ไม่ใช่ นู่นนู่นนู่น เออ มันยังอ่อนอยู่วะ เออ ก็เรียกเอาดิ เอาละมั้ง วันหน้าค่อยเอาฝั่งโน้นอ่ะ เออ เอาเอาเลยก็ได้ เออ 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 หมดแล้ว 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 พอแล้ว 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 ปล่อยให้มันหล่นเนอะ ร่วงแล้วลมแรงมากเลย พอพอพอ พอแล้ว เออ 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 มึงถ่ายทอดสดเหรอวะ ปิงปิงปิงมา อ่ะ เออ มาลงมา ลงมา
มันมีเปล่าวะ
เออ กระโดดลงมาเลย อ่ะ เลื่อนมา เลื่อนมา เลื่อนลงมา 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 ลงมา
โอเคแค่นี้แหละ
โอเค
เดี๋ยวจะไปต่อ